เท้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ
กันแล้ว
มีอีกหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยให้เบาหวานดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากทาง Horoscope Horo World อ่า
Horo World ค่ะ
Horo World อีกแล้วนะครับ โดยอาจารย์จุฑามาศ ณ สงขลา เราไปคุยกันนิดนึงว่าโหราศาสตร์เพื่อสุขภาพสำหรับโรคเบาหวานเป็นยังไงตามผมมาเลยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์จุฑามาศ ณ สงขลานะครับจาก
ค่ะ
Horo World นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ผมอยากถามเลยว่าหินบำบัดเนี่ยมีส่วนยังไงในการช่วยรักษาโรคเบาหวานครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือจริงๆหินเป็นพลังจากธรรมชาติอะนะคะ
อืมค่ะ
ครับ
แล้วก็สามารถบำบัดโรคได้หลายโรคนะคะ
ค่ะ
อือฮึ
ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วก็พลังของหินเนี่ยจะทำให้เราเรียกว่าเวลาป่วยอะไรก็ตามเราเรียกพลังด้านลบนะคะ
ค่ะ
เ
ครับ
อาค่ะ
พราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายไม่แข็งแรงก็คือมีพลังด้านลบอยู่เนี่ย
อืม
ถ้าใช้หินวางบนร่างกายอะนะคะ จะทำให้ดูดพลังด้านลบออกจากร่างกาย
ค่ะ อืมค่ะ
โอ้โห
แล้วก็กระตุ้นให้ร่างกายแข็งแรงดีขึ้น
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วเราจำเป็นจะต้องใช้ทั้งแปดก้อนนะคะ มีแดงส้มเหลืองชมพูเขียวฟ้าน้ำเงินม่วง
ค่ะ
โอ้ใช้เยอะขนาดนี้เลยครับอาจารย์
เออ
ค่ะ วางบนร่างกายอะค่ะ
ค่ะ
วางบนร่างกายแล้วเราหายใจเข้าหายใจออกลึกๆนะคะ
ค่ะ
ช้าๆค่ะ ทำวันละสักสิบนาทีก็ได้นะคะ จะยิ่งดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นโรคเบาหวานโดยตรงเลยนะคะ
ครับ
จำเป็นจะต้องใช้สีแดงเนี่ยค่ะ
สีแดง
อืมค่ะ
กระตุ้นให้ร่างกายแข็งแรง เพราะว่าแปลว่าระบบต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยทำงานผิดปกติใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือใช้หินสีแดงเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ
วางบนร่างกายนะคะ แล้วก็หายใจเข้าหายใจออกทุกวันนะคะ จะยิ่ง
ค่ะ
อืม
ดีขึ้นนะคะ
แล้วอาจารย์ อย่างเช่น คนที่เป็นความดันด้วยอะค่ะปกติความดันไม่ใช้สีแดง
ค่ะ คือถ้าความ ความดันเนี่ยจะต้องใช้สีน้ำเงินหรือสีม่วงนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่าง อย่างที่บ้านยกตัวอย่างว่าพี่ชายเนี่ยนะคะเป็น
ครับ
ค่ะ
เบาหวานอยู่เหมือนกัน เขาน้ำหนักตัวเยอะมากด้วย แล้วเป็นความดันด้วยนะคะ
อืมค่ะ
อือฮึ
เราก็ใช้หินสีม่วงเนี่ยค่ะ ชื่ออเมทิสนะคะ
ครับ
Amethyst
แช่
อ
ค่ะ
ในน้ำเลยค่ะ
เมทิส
สักวันละสิบนาที
คือทานน้ำจากหิน
อืม
ที่แช่หินนะคะค่ะ
นี้เลย
ค่ะ
อ๋อน้ำที่แช่หินได้เลยนะฮะ
นะคะแต่สำคัญคือต้องล้างหินให้สะอาดซะก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวติดเชื้อโรคนะคะ
อืมอาจารย์ก็เลยบอกว่าเอาหินเนี่ยไปไว้ในเครื่องกรองน้ำเลย
อ๋อค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ ให้น้ำไหลผ่านเลย แล้วก็
อืม
ดื่มน้ำอันนั้นไปเลยก็จะช่วยได้
แล้วสุขภาพของน้องชายเป็นยังไงบ้างครับ
แข็งแรงดีขึ้นมากค่ะ น้ำตาลลดลงนะคะอยู่ในช่วงคืวบคุม
อ ม
แล้วก็ควบคุมได้ดีอะนะคะ
โอ้
อา
ค่ะ
อาจารย์บอกผมว่าหินต่างๆเนี่ยใครที่เลือกหินอะไรเนี่ยมีส่วนบ่งบอกด้วยว่าคนคนนั้นมีโอกาสจะเป็นเรื่องเอ่อโรคอะไร
โรคอะไร ใช่ค่ะคือบางคนยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นโรค
ถูกไหมครับ
ค่ะ
อะไรอะนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามาหาเนี่ยเราแนะนำว่าลองหยิบหินดูก่อน
อืม
เราจะ
อา
ประมวลโรคตามคุณสมบัติของหินน่ะนะคะว่าจะเป็นยัง
งั้นผมลองเลือกดู
ค่ะ
ไงลองดูไหมคะ
นะฮะว่าผมถ้าเป็นผมเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวแยกอันนี้ออกก่อน
ผมจะเลือกหินสีอะไรนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมทางบ้านนะครับถ้าอยาก
ได้ค่ะ
ค่ะ
เลือกหินกับเราโทรเข้ามาโฟนอินได้นะอ่าเป็นผมผมจะเลือกหินก้อนนี้ครับสีเขียวครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
สีเขียวอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรง ตรง ตรงหัวใจเนี่ยนะคะ
หัวใจนะครับ
เออ
ตรงนี้อยู่สีเขียวและสีชมพูอะนะคะ
ค่ะ
สีเขียวโดยส่วนใหญ่ก็คือเขากระตุ้นในเรื่องของร่างกายแข็งแรงอะนะ
ครับ
แปลว่าใช้ร่างกายเยอะไปหน่อยนึงนะคะคือพักผ่อน
อืมใช้เยอะไปหน่อย
พักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอเท่าไรนะคะ
ครับ
แต่ไม่ได้บอกถึงว่าจะเป็นโรคอะไรชัดเจนนะคะ
ค่ะ
อันเนี้ยนะคะ
อืม
เพียงแค่ว่าอาจจะ เช่น อ่อนเพลียร่างกาย เอ่อ พักผ่อนน้อยเท่านั้นเอง
อืมครับ
อืม
อ่าน้องยุ้ยเลือกสักสัก
นะคะ น้องยุ้ยลองลอง
น้องยุ้ยเลือกสีส้มนี่แล้วกัน
ชิ้น
อืม ค่ะ สีส้มเนี่ยนะคะ จริง ๆ แล้วเป็น โอ้
โอ๊ย
ๆ
ผมเดาว่าเธอต้องเป็นคนร้อน
ๆหยิบก้อนใหม่ได้ไหมคะ
ๆได้ค่ะ
แรงครับ ร้อนแรง
ใกล้ ๆกัน
<chuckles> ตกไปเลยนะคะ
มากถึงขนาดที่หินตกเลย
สีส้มใกล้ๆ
ค่ะ
นะครับ
กันได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ได้ค่ะสีส้มเนี่ยเป็นเรื่องของระบบภายในสตรี
อา
ครับ
นะคะ
อืม
มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ ประจำเดือนไม่ค่อยปกติ ปวดท้องเวลามีประจำเดือน
ค่ะ
หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ หรือจะมีปัญหาเรื่องระบบ เอ่อ เลือดลมที่เกี่ยวกับประจำเดือน
ค่ะ
เกี่ยวกับผู้หญิงนี่แหละนะคะ จะมีปัญหาอย่างงี้
แม่นมากเลยอาจารย์
เป็นไหม
นะคะ
ตอนนี้เป็นประจำเดือนอยู่ แล้วเมื่อคืนปวดท้องมาก
ค่ะ
โอ
เออ
นะคะ
ค่ะ
้
ก็คือโดยส่วนใหญ่ก็แปลว่า พอทุกครั้งที่มีก็จะจะปว่ดท้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใชๆแล้วก็ มีสิวขึ้น อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็มีเครียดนิดหนึ่ง
นะคะ
แล้วอย่างตับอ่อนล่ะครับอาจารย์ อย่างเบาหวานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือเขาจะมีปัญหาที่ตับอ่อนในการที่จะสร้างอินซูลินได้ไม่ดี
ค่ะ
ผลิตได้ไม่ค่อยดีเลยทำให้มีปัญหา
ค่ะ
ถ้าเราจะบำรุงตับอ่อนหินสีไหนในแปดสีนี้ที่จะช่วยตับอ่อนได้ดี
อา
ลอง
ที่สุดครับ
หวาน ๆ เนี่ยลองดูสิคะว่าคิดว่าสีอะไรคะ
ตับอ่อนเหรอครับ
ตับอ่อน
ค่ะ
ผมเดาว่าตับอ่อนน่าจะสีเหลืองอะ
สีเหลืองค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ นะคะ สี
ค่ะ
ไม่ละไม่ใช่เลยหรอก
เหลือง
เพราะว่าผมแอบแอบคุยนอกรอบมา
<chuckles>
<laughs> อ่ะมี
สี
อา
สายโฟน
สี
มีสาย
อิน
เหลือง เนี่ย
Phone in
เดี๋ยว
นะคะจะเกี่ยว
ด้วยค่ะอาจารย์
ให้อาจารย์คุยกับสายเราด้วยนะครับสวัสดี
กับเรื่องตับอ่อนค่ะได้ค่ะยิน
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณอะไร
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ชื่อเพนค่ะ
คุณเพนนะครับ
คุณเพน
คุณเพนถามอาจารย์จุฑามาศได้เลยครับ
ค่ะอาจารย์คะอยากอยากจะ
ค่ะ
อ่าถามเกี่ยวกับสีหินนะคะ
ครับ
ค่ะว่ายังไง
ค่ะ
อยากอยากจะลองเลือกดูอะค่ะ
คะ?
อ่าลองเลือกครับ
อาจารย์
อา ๆ
อ่ะกล้องลองซูมมาเลยนะครับว่ามีสีอะไรให้เลือกบ้างนะครับ
ว่าตัวเองป่วยเป็นอะไรหรือเปล่า
มีเยอะมากเลยค่ะลองดู
อ่าเลือกได้เลยครับ
เดี๋ยวน้องยุ้ยหยิบให้เลือกเลยค่ะ
ชิ้นไหนดีคะ?
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ
<chuckles>
อ๋อ
อาจารย์พูดสีเหลืองของเราไปด้วยได้เลยครับ
ค่ะสีเหลืองอันนี้แหละค่ะบำรุงเรื่องเกี่ยวกับตับอ่อนนะคะ
ขอสีส้มค่ะอาจารย์
หรือว่าคือตับทั้ง
อืม
ทั้งตับและไตอะนะคะ ที่ไม่แข็งแรงเนี่ยนะคะ
อ๋อ โอเคเลือกสีอะไร
โดยเฉพาะคนที่เป็น
อ่าคุณ
นะครับ
โรคแบบ
เพนเลือกสีอะไรคะ?
ค่ะ
สีส้มค่ะ
สีส้ม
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 นะคะ ก็คล้าย ๆ กับน้องยุ้ยหยิบเมื่อกี้นี้
อา
อ่า ประมาณนี้ป่ะครับ
นะคะ ค่ะ
ประมาณนี้นะครับ ประมาณที่น้องยุ้ยหยิบที่อาจารย์ถืออยู่ป่ะครับ
ค่ะ
ไหนคะขอขอดูนิดนึงค่ะ
ครับ ดูได้เลยครับ
ค่ะค่ะ
เรามีส้มอ่อนกับส้มแก่นะ
ค่ะ
อ้าวเอาแก่
คะ
ส้มแก่ค่ะ
หรือเอาอ่อนดีครับ
ขอส้มแก่ค่ะ
ส้ม
ส้มแก่
แก่
แก่ครับ
นะคะ
อา
จริง ๆ ส้มแก่ก็เหมือนกัน คือระบบภายในสตรีไม่ดีนัก
ครับ
นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสที่อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเนื้องอกมดลูก หรืออะไรแบบนี้ได้
โอ้
อืม
ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ต้องดูแลเรื่องระบบภายในสตรีของตัวเองให้ดีอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ยิ่งถ้าแต่งงานแล้วก็ต้องระวังเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์ อะไรแบบเนี้ย
อืมค่ะ
อืม
นะคะ ค่ะ
ยิ่งคุณเพนเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดอยากไปปรึกษากับอาจารย์จุฑามาศนอกรอบเนี่ยนะครับติดต่อไปที่
ค่ะ
Horror World ได้เลยนะครับ
ได้
ค่ะ
เราจะขึ้นเบอร์โทรให้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
เรามีของที่ระลึกมอบให้คุณเพนด้วย ขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
เช่น
ะ
ะ
เดียวกันครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
สิ่งดีๆที่อาจารย์นำมาบอกกับท่านผู้ชมวันนี้
ค่ะ
คงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านมากเลยนะครับวันนี้รายการคุณหมอสตอรี่ก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
จุฑามาศอีกครั้งนะครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณ
ขอบ